พบกับ Zhane Car Spa นะครับ แล้วคันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม กับ Toyota Alphard นะครับผมตัวนี้ เคลือบเซรามิกตัวท็อปสุดนะครับ Super Resin นะครับ 10H ปรับผิวส้มเต็มระบบ ติดฟิล์มภายนอกและภายในนะครับ แล้วก็มีกระจกหน้าที่ติดเป็นฟิล์มนิรภัย นะฮะกันกระแทกอย่างดีนะครับผมนี่ปรับผิวส้มแล้ว เห็นไหมครับภาพสะท้อนชัดมากเลย ชัดมากๆนะครับ ติดฟิล์มทุกส่วนนะครับคันนี้ติดฟิล์มทุกส่วนเลย นี่กระจังหน้า ทุกตัวที่ทุกคนเห็นนี่คือติดทั้งหมดนะครับ ติดทั้งหมดเลยดูนะฮะนี่ ตัวเล็กๆนี่ชิ้นเล็กๆวันนี้เราติดหมดเลยนะครับ ติดหมดทุกส่วน อันนี้ก็ติดอันนี้ก็ติดนะครับติดหมดเลยอันนี้ชิ้นใหญ่นี่ก็ติด นะครับผมกันชนสเกิร์ตชุดแต่ง ติดทุกชิ้นนะครับติดทั้งหมดเลยข้างล่างนี้ก็ติด คันนี้ปรับผิวส้มครับเดี๋ยวดูภาพสะท้อนกันว่าชัดกันขนาดไหน โอ้โหเห็นไหมครับเห็นไหม ดูใกล้ๆเห็นไหมดูรถภาพสะท้อนรถชัดมากๆเลย นะครับต้องบอกกันเลยว่าติดฟิล์มถ้าเป็นรถธรรมดานะครับติดฟิล์มไม่ได้ปรับผิวส้มอะไรจะมีความเบลอของภาพเยอะนะครับผมเพราะว่าตัวฟิล์มมีความหนา เพราะเวลาไปแปะเนี้ยมันก็ทำให้ภาพสะท้อนเบลอขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นรถที่ติดฟิล์มหลายคันถ้าเอาเรื่องความสวยงามเราอาจจะต้องมาคำนึงถึงปรับผิวส้มเห็นไหมภาพสะท้อนชัดมาก นะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ฟิล์มตัวนี้ มีความหนามากๆนะครับกันกระแทกได้อย่างดีแล้วก็สามารถฟื้นฟูตัวเองได้นะครับเป็นรอยขีดข่วนจากการใช้งานไปโดนอะไรขีดข่วนมาในความ ไม่ลึกมากนะครับผมก็จะสามารถที่ฟื้นฟูตัวเองได้จากแสงแดดจากธรรมชาตินะครับสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แล้วก็คันนี้นะครับ มีฟิล์มภายในด้วยติดหมดเลยนะครับผมคันนี้ นี่หลังคาก็ติดนะครับ เห็นไหมถ้าที่จะมา ฟิล์มของเราก็จะไม่ได้ติดแค่ตรงนี้ก็จะพับเข้ามาเพื่อที่จะมาเก็บรอยอยู่นี่รอยต่อเนี้ย โอเคครับ ส่วนนี้เป็นภายในนะครับภายในติดหมดเลยสีดำทั้งหมดติดหมดเลยนะครับ ที่กด รถกระจกก็ติดนะครับชิ้นส่วนตรงนี้ก็ติด นะฮะหัวเกียร์ติดตัวหนังสือทุกตัวติดหมดนะครับ ติดหมดทุกอย่างเลย เห็นหรือเปล่าเอ่ย ที่วางแก้วนะครับผมขอบนอกนี้เราติดหมดนะครับนี่ก็ติด นะฮะติดหมดเลย หัวเกียร์ก็ติดนะครับ มีอะไรอีกเอ่ยข้างหลัง ติดเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เราก็ติดนะฮะ กล่องสัมภาระด้านข้างด้านหลังเราติดหมดพลาสติกดำตรงนั้นเราก็ติดครับ ติดทุกชิ้นนะฮะคันนี้เต็มระบบสุดๆเลย นะครับผม สำหรับใครที่ สนใจนะครับผมทำเคลือบเซรามิกติดฟิล์มนะครับภายนอกภายในหรือจะพ่นกันสนิมนะครับสนใจติดต่อเรามาได้เลย Zhane Car Spa เรามีทุกบริการนะครับ สนใจยังไงสนใจตรงไหน ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับคันนี้ก็เดี๋ยวเตรียมส่งกลับบ้าน ให้เจ้าของได้เอาไปใช้งานนะครับผม สวยๆไปเลยนะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถูกใจก็กดไลค์นะครับกดแชร์ให้พวกเราหน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ Zhane Car Spa ก็กราบสวัสดีก่อนนะครับ